แอปตัวนี้มีชื่อว่าแอป SMA นะครับ พัฒนาขึ้นมาเพื่อบริการสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษโดยเฉพาะนะครับ ที่ผ่านมาสหกรณ์ก็ได้มีบริการออนไลน์ให้สมาชิก ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวผ่านเว็บไซต์นะครับ แต่ด้วยการพัฒนาของเทคโนโลยี วิถีชีวิตแบบใหม่นะครับ สหกรณ์จะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริการที่ดีขึ้นไปอีก ฉะนั้นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษจึงได้มีการพัฒนา Mobile application ขึ้นมาเพื่อรองรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงและก็วิถีชีวิตแบบใหม่นะครับ SMA ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในเว็บไซต์นั่นก็คือระบบข้อมูลส่วนตัวนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะสะดวกขึ้นไปอีกถ้าสหกรณ์มี Mobile application ขึ้นมาให้สมาชิกได้ใช้บริการกันนะครับ ซึ่งระบบ SMA นะครับ สามารถสามารถใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ หลังจากติดตั้งจาก Store เรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ กรณีใช้งานครั้งแรกนะครับ หรือว่าท่านสมาชิกลืมรหัสผ่าน ก็สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านได้ด้วยตัวตัวท่านเองได้ง่ายๆนะครับ โดยคลิกที่ widget ฉันลืมรหัสผ่านนะครับ ก็จะมี widget หน้าหน้าใหม่แสดงขึ้นมา เราก็เพียงแค่ใส่เลขที่สมาชิกเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มสีฟ้าแสดงข้อมูลนะครับ รอสักครู่ครับอ่าก็จะมีชื่อขึ้นมานะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีชื่อและเบอร์โทร ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ท่านจะต้องไปแจ้งที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์เพื่อที่จะรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ระบบจะทำการสุ่มตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า จำนวน หก ตัว ขึ้นมา หนึ่ง ชุด แล้วส่งผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียน ให้ท่านตรวจสอบชื่อนามสกุลและเบอร์โทรนะครับ เมื่อถูกต้องแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองรีเซ็ตรหัสผ่าน แต่ในที่นี้ผมจะจำลองสถานการณ์ว่าผมใช้รหัสผ่านถูกต้องแล้วนะครับ โดยการกด back กลับครับ ช่องแรกก็ใส่เลขสมาชิกนะครับ ช่องที่สองก็ใส่รหัสผ่าน เราจะเห็นได้ว่าด้านขวามือเราจะมีไอคอนรูปตานะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจว่ารหัสผ่านที่เรากรอกไปเนี่ยมันถูกหรือเปล่าเราก็กดขึ้นไป แอปก็จะแสดงตัวข้อความหรือว่ารหัสที่เราคีย์ลงไปนะครับว่าคีย์ถูกไหมนะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันจะซ่อน ตัวนี้เขาเรียกว่า โอ บี Secure Text นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วก็กด Login แอปจะเริ่มทำการ Login ครับผมสำหรับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับสหกรณ์จะให้ท่านยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นกฎหมายที่เริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนมิถุนายนนะครับเริ่มบังคับใช้วันที่หนึ่ง ท่านสมาชิกจะต้อง อ่านตามความเข้าใจนะครับแล้วก็ยอมรับถ้าไม่ยอมรับแอปก็จะทำงานไม่ได้นะครับวิธีการก็ไม่มีอะไรครับกดปุ่มสีแดงเลยครับ จากนั้น รอสักครู่ครับ ให้แอปมันส่งข้อมูล โอเคครับเมื่อแอปส่งข้อมูล ยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเสร็จแล้วก็จะมี dialog ขึ้นมาบอกว่ายินยอมข้อมูลเสร็จแล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเข้าสู่หน้าวิดเจ็ตแนะนำแอป SMA เบื้องต้นให้กับท่านสมาชิกได้ทราบ รายละเอียดต่างๆนะครับตรงนี้ท่านก็อ่านทุกๆหน้านะครับทุกๆวิดเจ็ตเสร็จแล้วให้กดปุ่ม next นะครับ ถ้าท่านอยากจะย้อนกลับก็กดสไลด์กลับก็ได้นะครับ หรือไม่ก็กด next แต่ว่าต้องอ่านให้ครบทุกหน้านะครับเพื่อทำความเข้าใจ ว่า SMA นี่คืออะไรนะครับถัดไปครับกด next สำหรับความปลอดภัยตรงนี้ท่านสมาชิกอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับตรงนี้สหกรณ์มีการพัฒนา เอ พี ไอ ขึ้นมาเพื่อรองรับการทำงานร่วมกับ Mobile Application SMA สอดคล้องกันนะครับ และมีความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือสูงเพราะว่าทำงานผ่าน เอส เอส แอล นะครับแล้วก็ใช้ Access Token ทุกครั้งนะครับในการเชื่อมต่อ การที่จะขอโทเค็นนั้นท่านก็ต้องมี Account ก็คือ Username Password เมื่อกี้ที่ท่านล็อกอิน นะครับหลังจากนั้นก็กด Next ต่อเลยครับ ข้อตกลงนะครับท่านจะต้อง เก็บรักษา Username และ Password ของท่านให้เป็นส่วนตัวโดยไม่ให้บุคคลอื่นทราบ นะครับรวมถึงรหัส PIN Code ที่ท่านจะต้องใช้ นะครับกด Next ต่อครับ กด Finish ครับแล้วหลังจากนั้นก็กดปุ่ม เข้าสู่หน้าจอถัดไป สำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ <coughs> แอปจะบังคับให้ท่านกำหนด PIN Code ซึ่งเป็นรหัสสำหรับการทำธุรกรรมการถอนเงินผ่าน Mobile Application ตัวนี้ ท่านสมาชิกสามารถถอนเงินจากบัญชีเงินฝากสหกรณ์แล้วโอนไปยังบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยของท่านผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ ค่าธรรมเนียมเจ็ดบาททั่วประเทศนะครับ โดยการกำหนด PIN Code ท่านจะต้องกำหนดตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า จำนวนหกตัวนะครับ ในตัวอย่างนี้เราก็ลองกำหนดดูสักหนึ่งตัวอย่าง หลังจากกำหนดเสร็จนะครับแอปจะมีการยืนยันว่าตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ที่ท่านกดตัวเนี่ยใช่ตัวนี้ไหมถ้าไม่ใช่ท่านก็กดไม่ใช่ซ้ายมือครับแล้วก็ไปกำหนด PIN code ใหม่ ถ้าถูกต้องแล้วก็กดปุ่มสีแดงครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเข้าสู่ ขั้นตอนการใช้งาน SMA อย่างสมบูรณ์นะครับ โดย ส่วนประกอบต่างๆของแอป SMA นะครับ จะประกอบไปด้วย สี่ แท็บหลักๆ ใน widget แรกนะครับ แท็บแรกก็จะเป็นแท็บ Home หรือว่าหน้าหลักจะประกอบไปด้วย widget ที่ใช้งานบ่อยๆ ซึ่งท่านสมาชิกเองก็คุ้นเคยอยู่แล้วในเว็บไซต์ที่ท่านตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวนะครับ แท็บที่สองครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้จะทำธุรกรรมกับสหกรณ์ผ่าน คิว อาร์ Code ซึ่งตรงนี้ในอนาคตก็จะมีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำธุรกรรมอะไรต่างๆกับสหกรณ์ได้ หากมีการใช้งานแล้วเดี๋ยวสหกรณ์จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ท่านสมาชิกได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาครับแท็บที่สาม แท็บอื่นๆ ตัวนี้จะเป็นการบริการออนไลน์ที่นอกเหนือจาก widget หน้าแรกที่ผม นำเสนอในตรงนี้ นะครับ ก็ณเวลานี้ยังมีแค่การส่งสลิปส่งรูปภาพหรือว่าถ่ายภาพหลักฐานสำคัญสำคัญต่างๆ ผ่านแอปตัวนี้มาให้สหกรณ์ได้เลย นะครับ แท็บสุดท้ายครับ แท็บประชาสัมพันธ์ตัวนี้ก็คือ จะเป็นการ แจ้งข้อมูลข่าวสาร และก็วิธีการใช้งานของ Mobile Application ตัวนี้ แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มข่าวสารต่างๆ ให้ท่านสมาชิกได้ รับทราบกันในอนาคต แต่ตอนนี้ยังมีวิธีการใช้งานคร่าวๆ เท่านี้ก่อนนะครับ แอปของเรามีการพัฒนาต่อเนื่องตลอดเวลาอยู่แล้ว เรามาเริ่มกันที่แท็บแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ Home หน้าหลักจะประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนตัวนะครับ เงินฝากไปเสียรับเงินปันผลช่วยเหลือคืน ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ท่านคุ้นเคยดีอยู่แล้วในการเข้าชมเว็บไซต์สหกรณ์นะครับ ข้อมูลส่วนตัว นะครับ เรามาดู widget อันแรกเลยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวครับ ใน widget นี้จะเป็นการ บอกข้อมูลว่า ข้อมูลส่วนตัวของท่านประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น เลขสมาชิก ชื่อสกุลหน่วยงานนะครับ ค่าหุ้นต่อเดือนส่งเท่าไหร่ ส่งมาแล้วกี่งวดนี่ครับ ทุนเรือนหุ้นของท่านปัจจุบันมีเท่าไหร่ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ หมายเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด แล้วก็การเป็นสมาคมอะไรต่างๆ จะอยู่ในหน้า widget นี้ ตรงนี้ท่านคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ widget เงินฝาก ในหน้า widget นี้จะเป็นทะเบียนเงินฝากเอาไว้ให้ท่าน ตรวจสอบว่าท่านมีบัญชีเงินฝากกับสหกรณ์มีกี่เล่มนะครับ และแต่ละเล่มเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เช่น บัญชีเล่มนี้เลขที่บัญชีอะไร นะครับ มียอดคงเหลือเท่าไหร่ครับฝากรายเดือนกี่บาทนะครับ เคลื่อนไหวล่าสุดวันไหนนะครับ ผูกกับบัญชี กับธนาคารกรุงไทยเลขที่อะไร อันนี้ท่านก็คุ้นเคยอยู่แล้วเกี่ยวกับบริการ เค ที บี Co-op ครับ เรามาดูปุ่มแรกกันนะครับ ปุ่มดู statement เป็นการดู statement การรายการเคลื่อนไหวของบัญชีเงินฝากแต่ละเล่ม ย้อนหลังนะครับ แล้วก็คลิก อ่าก็จะมีรายละเอียดครับบอกว่า รายการเคลื่อนไหว เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่อมาครับปุ่มสีแดงๆ ถ้าปุ่มสีแดงๆนะครับยังมันยังกดไม่ได้ ให้กดปุ่ม refresh บนขวาครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าปุ่มมันกดได้แล้ว นะครับ ถ้าบัญชีไหนกดไม่ได้อย่างเช่นบัญชีที่สามมันกดไม่ได้แสดงว่าท่านยังไม่เปิดใช้บริการ เค ที บี Co-op นะครับและไม่สามารถถอนเงินผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ นะครับท่านจะต้องสมัครก่อน โดยการเขียนใบสมัครที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเมื่อสมัครแล้วก็จะใช้งานถอนเงินได้ทันที เดี๋ยวคลิปสำหรับการถอนเงินจะขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกออกมาต่างหากนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันจะพิเศษกว่าปกตินะครับอันนี้ผมขอข้ามไปวิดเจ็ตต่อไป ก็คือ ใบเสร็จรับเงินซึ่งอันนี้นะครับ เป็นการตรวจสอบยอดใบเสร็จประจำเดือนสามารถดูย้อนหลังได้หลายหลายเดือนนะครับวิธีการก็คือเลือกเดือน นะครับ แล้วก็ปี นะครับตัวแอปก็จะแสดง รายละเอียดของใบเสร็จรับเงินประจำเดือนนะครับซึ่งหน้าจอเนี่ยรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับจนล้นหน้าจอเราสามารถตะแคงให้สมาร์ทโฟนของเราให้มันเป็นแนวนอนแบบนี้ นะครับเราก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือ ถ้าอยากอยู่ในแนวตั้งนะครับให้เลื่อน ตารางไปได้จะเห็นได้ว่ามันมีแถบสีเทาๆตรงนี้ให้เรายกขึ้นนิดนึงแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาได้เห็นไหมครับ มันเลื่อนซ้ายขวาได้ และหลังจากนั้นเราสามารถที่จะเซฟรูปภาพใบเสร็จรับเงิน เก็บไว้ในแกลเลอรี่รูปภาพของเรานะครับวิธีการก็คือมุมบนขวาจะเห็นรูปภาพดิสเก็ต กดครั้งหนึ่งครับ ก็จะมีตัวอย่างสลิปขึ้นมาเหมือนเราโอนเงินธนาคาร นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มมุมบนขวาที่เป็นสีดำๆกดครั้งหนึ่งครับ ปุ๊บอ่าตัวนี้แอปจะทำการบันทึกรูปสลิปเก็บไว้ที่แกลเลอรี่รูปภาพของเรากดโอเคครับ กด back ครับ อ่าต่อมาครับ widget ปันผลเฉลี่ยคืน ตัวนี้จะเป็นการแสดงข้อมูลปันผลเฉลี่ยคืนในแต่ละปีงบประมาณ นะครับปีหกห้านี่ยังไม่มีนะครับเพราะว่าผมอัดคลิป ในปีหกห้าซึ่งเรายังไม่ได้ประชุมร่างจัดสรร ครับแล้วก็ดูปีก่อนอันนี้ก็คือหกสี่ กดลากลงมาเฉยๆครับที่ตัว ตัวเลขปีพศเราจะเห็นได้ว่าปันผลเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยเราได้ปันผลเท่านี้เฉลี่ยคืนเท่านี้ อัตราปันผลอยู่ที่ หกจุดศูนย์หก อัตราเฉลี่ยคืนอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งห้า แล้วก็บอกวิธีวิธีรับปันผลในในปีนั้นๆนะครับ ว่ารับยังไง อ่านี่ท่านคุ้นเคยอยู่แล้วในการดูข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ไปวิดเจ็ตต่อไปเลยนะครับผิดนัดชำระครับ ก็เป็นการบอกว่าในปีนี้แต่ละเดือนท่านผิดนัดอะไรบ้าง ได้เก็บเก็บได้ราคาชำระเท่าไหร่ นะครับอันนี้ไม่มีอะไรมาก ต่อมาอันนี้ ก็คุ้นเคยกันอีกแหละนะครับก็คือการตรวจสอบรายการ transaction ของการทำรายการ เอ ที เอ็ม เค ที บี Co-op นะครับเราก็เลือกเดือนเหมือนใบเสร็จเลยครับ เลือกปีก็จะมีข้อมูลอ่ะ ขออภัยครับเราก็จะดู ว่าเราทำรายการวันไหนเวลาไหนนะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ตัวหมายเลขอะไรเลขที่รายการแล้วก็ประเภทรายการพร้อมทั้งจำนวนเงินให้ท่านทราบ นะครับอันนี้คุ้นเคยอยู่นะ ข้ามไปเลยครับ ตัวนี้ครับถัดมาอันนี้ท่านยังไม่เคยใช้เพราะว่ามันเป็นบริการใหม่ล่าสุดที่สหกรณ์ได้พัฒนาขึ้นมาร่วมกับธนาคารกรุงไทย นั่นก็คือนอกจากการถอนเงินแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบรายการถอนเงินผ่านแอปได้ นะครับอันนี้ตรวจสอบได้เฉพาะการถอนเงินนะครับผ่านแอป เหมือนใบเสร็จครับ <coughs> ขอขอโทษครับท่านก็เลือกเดือนนะครับ ที่ท่านต้องการอยากรู้ขออภัยครับพอดีแอปเรามีการกำหนด ระยะเวลาในการตรวจสอบ ถ้าท่านใช้เวลาไปครบแอปก็จะบังคับให้ท่านล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับมาต่อกันเลยนะครับ เลือกเดือนที่ท่านจะดูปุ๊บแอปก็จะแสดงรายการทั้งหมด ว่าวันที่นี้ท่านทำรายการ ที่เมื่อไหร่นะครับถอนเงินอะไร เห็นไหมครับเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขบัญชีสหกรณ์ที่ท่านถอนเงินจำนวนเงินที่ท่านถอนนะครับค่าธรรมเนียมเจ็ดบาท มีใส่คอมเมนต์แล้วก็ บอกว่าโอนได้หรือไม่ได้นะครับถ้าได้จะมีไอคอนสีเขียวๆแล้วก็บอก complete นะครับถ้าไม่ได้ก็จะเป็น สีแดงๆแล้วก็บอกว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับตรงนี้ตรวจสอบได้ตลอดครับ ถัดมาครับเป็นวิดเจ็ตที่ ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา สำหรับท่านสมาชิก เวลาจะมากู้ฉุกเฉินจุกกู้หุ้นนะครับ ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้ที่ทางท่านสมาชิกจะต้องเจอเพราะว่าสมาเจ้าหน้าที่ มักจะบอกว่า เต็มค่าหุ้นกู้แล้วไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นในวิดเจ็ตนี้ก็จะบอกว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ ก็ขออธิบายในตอนต้นก่อนว่าการกู้ฉุกเฉินทุกชนิดนะครับทุกสัญญา ที่ใช้ หุ้นค้ำประกันนะครับก็อย่างเช่นพวกฉุกเฉินกอไก่สอสลา ดอเด็กหรือโควิดอะไรต่างๆเนี่ย รวมกันแล้วจะต้องไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น นะครับวิดเจ็ตนี้จะบอกอธิบายมาดูกันเลยครับ ปุ๊บแอปก็จะคำนวณขึ้นมาเราก็จะมาดูว่าปัจจุบันเนี่ยหุ้นเรามีเท่านี้นะครับถ้าคิดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น สิทธิ์เราที่รวมกันแล้วนะกู้ฉุกเฉินทุกชนิดรวมกู้หุ้นนะครับจะต้องไม่เกินแถวที่สอง และบรรทัดที่สามหมายความว่า ปัจจุบันเนี่ย สัญญาเงินกู้ตัวไหนที่ใช้หุ้นค้ำประกัน รวมกันแล้วจะได้เท่านี้ นะครับและสุดท้ายครับบรรทัดที่สี่ คือสิทธิ์คงเหลือเวลาท่านจะมากู้ฉอกู้สสลาหรือกู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ไม่เกี่ยวกับสามัญพิเศษนะครับ สิทธิ์ท่านจะเหลือเท่านี้ นะครับ ต่อมาครับทะเบียนสัญญาเงินกู้ครับ วิดเจ็ตนี้จะเป็น วิดเจ็ตที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนสัญญาเงินกู้ของแต่ละคนว่ามีสัญญาเงินกู้อะไรบ้างและแต่ละสัญญาเนี่ยมีข้อมูลยังไง ในตัวอย่างนะครับผมมีสัญญาเงินกู้สองสัญญานะครับคือสามัญแล้วก็สสลา บอกว่า สัญญานี้เลขที่อะไรวันที่ทำสัญญาครั้งแรก วันไหน ชำระล่าสุดวันไหนวงเงินกู้กู้ไปแล้วกี่บาท จำนวนเงินที่ชำระแล้วรวมแล้วชำระไปเท่าไหร่คงเหลือหนี้คงเหลือเท่าไหร่ งวดชำระ ชำระไปแล้วเจ็ดสิบเก้างวดจากทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบงวดนะครับ เงินต้นต่องวดอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับสถานะเป็นยังไง รายการค้ำประกันนะครับใช้บุคคลค้ำประกันกรณีที่เราใช้บุคคลค้ำประกันเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าสัญญานี้ใครบ้างโดยการคลิกที่ ปุ่มสีเขียวครับ แอปก็จะแสดง ข้อมูลคนที่ค้ำประกันสัญญาของเราเนี่ยในสัญญานี้เนี่ยใครบ้าง นะครับ ถ้าถัดลงมาครับสัญญาไหนที่ไม่มีใช้คนค้ำเนี่ยมันก็จะเป็นสีเทาคือดูไม่ได้ก็คือใช้หุ้นค้ำประกัน นะครับ ต่อมาครับ ยื่นกู้ออนไลน์อ้อขออภัยครับ ค้ำข้อมูลค้ำประกัน อันนี้หมายความว่า เราไปค้ำให้ใคร วิเจตเมื่อกี้คือในในทะเบียนสัญญาเงินกู้เนี่ยเป็นการบอกว่าใครมาค้ำให้เรานะครับแต่ตัวนี้บอกว่าเราไปค้ำให้ใคร ครับ หนึ่งคนค้ำได้สองสิทธิ์นะครับ ต่อมาครับ เป็นวิดเจ็ตที่คนหลายๆคนคุ้นเคยก็คือยื่นคำขอกู้ออนไลน์ในที่นี้สหกรณ์ยัง คง รูปแบบเดิมนั่นก็คือส่งคำขอกู้ได้สองสัญญาก็คือสามัญและพิเศษ นะครับ สามัญก็จะแบ่งเป็นสัญญาสามัญปกติแล้วก็สามัญใช้หลักทรัพย์นะครับ สำหรับวิธีการส่งคำขอกู้สามัญก็คล้ายๆเว็บไซต์เพียงแต่ว่าจะจะง่ายกว่า นะครับลองดูที่สามัญก่อน นะครับท่านจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องและเลือกบัญชีรับเงินที่ท่านต้องการอันนี้ สหกรณ์จะคัดมาเฉพาะบัญชีที่สมัคร เค ที วี Co-op แล้วนะครับ บางบางคนนะครับยังไม่สมัครก็จะไม่มีให้เลือกนะครับก็จะส่งไม่ได้ ท่านจะต้องสมัครก่อน เพราะว่าเงินกู้ทุกประเภท จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากสหกรณ์ และบัญชีเงินฝากสหกรณ์นะครับ จะพ่วงเข้ากับบริการ เอ ที เอ็ม แล้วก็ถอนเงิน ท่านก็จะได้รับความสะดวกโดยไม่ต้องมาถอนเงินที่สหกรณ์เลยนะครับกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องแล้วก็ส่งคำขอกู้ แค่นี้เองครับคำขอก็จะส่งมาที่ฝ่ายเงินกู้ในทันที กดปุ๊บส่งปั๊บนะครับ สุดท้ายครับสำหรับแท็บแรกหรือว่าแท็บหน้าหลักนะครับ ก็คือคำนวณปันผล อ่า ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของแต่ละปีงบประมาณ การใช้งานก็ไม่ยากครับ แค่กำหนดอัตราปันผลที่ท่านต้องการ เช่น หกจุดสอง ท่านก็แค่แตะแล้วก็เลื่อนลากขึ้นนะครับ หกจุดสองหนึ่ง ท่านจะได้ปันผลเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็กดปุ่มมุมบนขวานะครับ ปุ่มสายฟ้า ปุ๊บแอปก็จะทำการคำนวณว่า หุ้นยกมาของปีงบประมาณที่แล้วได้ปันผลเท่านี้นะ แล้วในแต่และหุ้นระหว่างปีที่ท่านซื้อนะครับ ก็จะแสดงในรายการตารางตรงนี้ และสุดท้ายรวมกันแล้วท่านจะได้ปันผลเท่านี้ เราสามารถเปลี่ยนอัตราได้เรื่อยๆนะครับ สมมติหกเป็นเจ็ด แต่ทุกครั้งที่เปลี่ยนอย่าลืมกดสายฟ้า มันจะคำนวณใหม่นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ท่านก็คุ้นเคยดีอยู่แล้วในการตรวจสอบคำนวณการปันผลผ่านเว็บไซต์นะครับ ต่อมาครับ มาดูเมนูพิเศษ ท่านสังเกตที่ขีดสามขีดอยู่ที่มุมบนซ้ายนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะมีเมนูพิเศษที่ซ่อนเอาไว้นะครับ เพื่อให้หน้าจอของแอปจะดูไม่รกจนเกินไป ดูเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็สวยงามนะครับ มาดูเมนูแรกก็คือเปลี่ยนรหัสผ่าน หลังจากที่ท่านทำการรีเซ็ตรหัสผ่านแล้วท่านรู้สึกว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยไม่อยากใช้ อยากจะกำหนดใหม่ท่านก็ทำได้นะครับ โดยกรอกรหัสผ่านเดิม ใส่รหัสผ่านใหม่ แล้วก็ใส่ยืนยันรหัสผ่าน <coughs> กรอกไปครับ ซึ่งสองช่องสุดท้ายนะครับ ท่านจะต้องใส่ให้เหมือนกัน ดูอาจปิด โอ บี ซี เขียวก็ได้เราก็จะเห็นนะครับ แบบนี้ได้เหมือนกัน จากนั้นก็กดตกลงนะครับ ระบบก็จะทำการเปลี่ยนรหัสผ่านและจะมีผลทันที ครั้งต่อไปท่านก็เพียงแค่ใช้รหัสผ่านตัวใหม่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ยกเลิกไปครับ ต่อมาครับ การแจ้งเตือน การแจ้งเตือนจะเป็นการบอกข้อมูลสำคัญสำคัญกับท่านว่าท่านควรจะรู้อะไรอย่างเช่น สมมตินะครับ ผมมียอดติดลบอย่างเงี้ยเราก็จะมีการแสดงผลที่ตรงนี้ ท่านก็ต้องหมั่นเข้ามาตรวจสอบบ้างนะครับ เลือกเหมือนใบเสร็จเลยครับ เลือกปีแล้วก็เลือกเดือน ถ้ามีก็จะแสดงผล ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายครับการตั้งค่า ตรงนี้ณปัจจุบันที่อัดคลิปนะครับ ก็ยังจะเป็นแค่การกำหนดหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส เวลาท่าน เปลี่ยนรหัสผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ยังมีแค่หนึ่งอย่างนะครับ และสุดท้ายครับออกจากระบบแอป SMA นะครับจะต้อง มีการออกระบบทุกครั้งหลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วหากท่านใช้งานแล้วลืมเนี่ย ยังไงซะระบบก็จะบังคับให้ท่านล็อกอินใหม่ทุกครั้งอยู่ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าแอปเรา ไม่ได้ทำงานได้แค่ว่าเป็นการตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวทั่วๆไปแค่นั้นมันถอนเงินได้ซึ่งมันเกี่ยวถึงเงินในบัญชีของท่านนะครับใช้เสร็จก็ล็อกเอาท์ออกไปซะหรือมุมบนขวาที่หน้าหลักนะครับมันจะมีไอคอนเล็กๆตัวนี้เห็นไหมครับ อ่า ได้เหมือนกันครับแล้วแต่เพียงแต่ว่าปุ่มมันจะอยู่ใน บริเวณที่ท่านเห็นได้ง่ายแค่นั้นเองครับ สำหรับวันนี้ก็จบ คลิปในการนำเสนอให้กับท่านสมาชิกทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะทำความเข้าใจได้ง่ายและก็สะดวกเพราะว่าสหกรณ์ทำขึ้นมาให้ท่านได้ใช้งานง่ายๆนะครับแต่ได้ประโยชน์มากมาย สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ